ในการใช้ชีวิตของเราทุกคนอ่ะมันมีความ suffer ในในแต่ละ layer ของสังคมอยู่แล้ว สิ่งที่มันจะเยียวยาของคนอ่ะมันคือศาสตร์บางอย่างที่เราเรียกมันว่าเป็นศิลปะ
ศิลปินก็เป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ในสังคม คือเราไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่คนเดียว ในเรื่องที่เราต้องการสื่อสารออกไปอ่ะ มันจะมีเรื่องของสังคมอ่ะที่มันเข้ามา บางทีที่บอกว่างานศิลปะแยกขาดออกจากสังคม หรือไม่มีความเกี่ยวข้องเลย เรามองว่ามันเป็นไปไม่ได้
มันเป็นโลกอุดมคติที่ผสมกับการลังเลสงสัยในสังคมค่ะ คือเหมือนสังคมเรามันจะมีแบบหลายอย่างด้านดีและไม่ดี และทีเนี้ยทำให้ศิลปินอะหรือก็คือเราอะเกิดความสงสัยในแบบสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์รอบตัวสถานการณ์ที่พบเจอในชีวิตอะค่ะ ก็เลยเหมือนเอามาถ่ายทอดโดยที่ผสมกับโลกอุดมคติอะค่ะ ผลงานที่นำมาแสดงที่ SUPH Art Space นะคะ ชื่อผลงานก็คือ At the Back of My Mind ค่ะ หมายถึงแบบใจจริงๆข้างในของฉัน ซึ่งอันเนี้ยก็จะได้รับแรงบันดาลใจมาจากฉากจากภาพยนตร์เรื่องดังค่ะ แล้วเราก็เอาตัวละครของเราที่อยู่ในโลกอุดมคติ หรือว่าเป็นตุ๊กตาที่แบบในวัยเด็กอะค่ะ มานำเสนอ มันจะ relate หรือว่าลิงก์กับหนังเรื่องนั้นด้วย แต่ว่าขอยังไม่บอกว่าเป็นหนังเรื่องอะไร ซึ่งถ้าสมมุติศิลปินบอกอะบอกหมดมันก็อาจจะไม่สนุกหรือว่าไม่ตื่นเต้น ก็เลยคิดว่าให้ไปดูในรายละเอียดผลงานจะดีกว่าค่ะ
ตัวงานหลักๆที่เราทำอ่ะเราเป็น performance art คือสิ่งที่เราสนใจมันคือร่องรอยของ performance ชื่องานจะชื่อตะกอนของความทรงจำเราเอา ไดอารี่ที่เราเขียนเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของเรา ซึ่งในความสัมพันธ์เนี้ยมันมีส่วนที่เชื่อมโยงกับสังคมตรงที่มันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่สังคมยอมรับ แล้วเราก็เขียนเรื่องราวเหล่านั้นลงในไดอารี่ของเราก่อนที่จะมาทำการเผา ที่เรานำมันมาเผาเพราะเรารู้สึกว่าเอออันนี้มันคือกระบวนการในตัวเราตรงที่มันค่อยๆกลั่นกรองอะไรบางอย่างให้มันเหลือแค่สิ่งที่สำคัญกับเราจริงๆก็เหมือนกับการที่เราค่อยๆเผาความทรงจำไปเรื่อยๆแล้วมันทำให้เราเห็นตัวอักษรบทใหม่บทกวีบทใหม่ที่มันได้หลงเหลืออยู่เราคิดว่าเอออันนั้นมันคือส่วนสำคัญเวลาที่เรามองย้อนกลับไปในความสัมพันธ์ครั้งเก่าๆแล้วมันเหลืออะไรไว้ให้เราบ้าง
เป็นสัญลักษณ์ของศิลปะ ก็มันทำให้มีสุนทรียะในการใช้ชีวิตมากขึ้นครับ ถ้าไม่มีมันคงแบบ <laughs> น่าจะเบื่อน่าดู ชื่องานมันเป็นชื่องาน Family ครับ คือส่วนใหญ่งานผมจะเล่าถึงตัวผมเอง เล่าถึงครอบครัวหรืออะไรเงี้ยครับ แม่ผมชอบดอกไม้ แล้วก็อันเนี้ยมันพูดถึงแบบโอบกอด แล้วตัวดอกไม้เนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของคนในครอบครัวผมครับ มีพ่อแม่พี่น้องอีกสองคน แบบแล้วก็ตัว character ผมกอดไว้เพื่อแบบให้แสดงถึงความรักที่ผมมีให้อะไรก็เลย เป็นงานนี้ขึ้นมาครับ อยากให้คนมองมันสนุกครับ แบบหลักๆเลยก็ให้มันดูสดใส ผมรู้สึกว่าจริงๆทุกคนมันมีมุมหวานของทุกคนอ่ะ
ยิ่งคิดว่าศิลปะมันเหมือนมันเข้าถึงยากเราก็เลยเอาพวกของใช้โต๊ะเตียงแบบหมอนมุ้งมาทำเป็นฟอร์มของงานเรา งานที่ทำก็จะเป็นแนวแบบ interactive ก็คือศิลปะเชิงปฏิสัมพันธ์ สามารถให้คนเข้ามาเล่นกับงานได้เข้ามานั่งเข้ามานอนได้ ชื่องานก็คือไอตัวข้างบนมันชื่อว่าฟูจิสเปซก็คือเราเอาดอกไม้ของญี่ปุ่นที่มันเรียกว่าดอกฟูจิ เราอยากให้ความรู้สึกสีบรรยากาศของคนที่เข้ามาในงานเรามันเหมือนแบบสบายผ่อนคลายเหมือนเขานอนอยู่แบบเห็นท้องฟ้าแล้วก็มีดอกไม้ ส่วนไอตัวนี้ก็คือ you can sit on me ก็คือเข้ามานั่งฉันได้สิอะไรเงี้ย ก็คือเอาแรงบันดาลใจมาจากหญ้าดอกไม้ที่ตามอยู่ข้างทางเราอยากดึงพวกลักษณะทางธรรมชาติตรงนั้นมาใส่ในงานเรา แบบพวกธรรมชาติที่เราเห็นอยู่รอบๆง่ายๆอยากดึงเข้ามาให้มันอยู่ใกล้เรามากขึ้น เรามันขาดศิลปะไม่ได้ ถ้าถ้าเราไม่มีศิลปะเลย ก็จะขาดความสวยงามของการใช้ชีวิตบนโลกนี้ไป แค่ลองแบบมองไปรอบๆก็ก็เห็นเป็นศิลปะได้แล้วแบบศิลปะมันก็คือชีวิตของเราทุกๆวันอยู่แล้ว
คือศิลปะเนี่ยในทุกแขนงไม่ว่าจะเป็นอาหารหนังสือหรือว่าภาพวาดอะมันคือสิ่งเยียวยาจิตใจอยู่แล้วเพื่อให้แบบเพื่อ cheer up เพื่อเป็น life healing ว่าโอเคอย่างน้อยฉันมี power life แล้ว สำหรับสิ่งนี้ อันนี้รูปนี้นะคะก็ชื่อ Valley of Muses เป็น มนุษย์ที่อยู่กับสายงานอาร์ตต่างๆ แล้วก็มารวมตัวกันด้วยความใจรักในสิ่งที่ตัวเองทำหน้าศาสตร์ของความเป็นอาร์ต มี musical มี artist มีแบบว่า novelist ต่างๆ ที่มันรวมอยู่ในนี้ Muses เนี่ยแต่เดิมเนี่ยคือเป็นตามความเข้าใจของเรานะ มันคือเทพที่ประสาทพรให้กับ artist สายต่างๆ เหมือนคนอยากเด่นอยากดังในงาน artist สายต่างๆเนี่ยก็จะไปขอให้เขาประสาทพรให้หรือไปขอพร
งานชิ้นนี้ชื่อว่า You ครับ จริงๆแล้วงานชิ้นนี้มันชวนให้เราเข้าไปดูถึงชีวิตประจำวันของคนคนหนึ่ง มันเป็น routine routine ของคนชั้นกลางที่ต้องตื่นออกไปทำงานทุกวัน แสดงให้เห็นถึงอารมณ์ของเขาที่เขามีในแต่ละวัน คนคนหนึ่งมันก็อยากจะมีความสัมพันธ์หรืออยากจะมีใครสักคนหนึ่งที่เอาไว้แชร์เรื่องราวแย่ๆในแต่ละวัน มันเป็นเหมือนแบบบทสรุปของวันนั้นว่าเออจะมีใครสักคนหนึ่งคอยรับฟังเราไหมหรือว่าคนคนนั้นก็มีวันแย่ๆแล้วก็เอามาแบ่งปันให้เราเหมือนกัน พร้อมที่เราจะกลับไปเริ่มต้นใหม่ในวันพรุ่งนี้เป็นรูทีนวนต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งถ้าถามว่ามันเกี่ยวข้องกับการเมืองแบบที่ผมทำบ่อยๆไหมมันก็อาจจะดูเกี่ยวแล้วก็ไม่เกี่ยว เพราะผมมองว่าเราออกไปทำงาน ทุกๆวันแค่เราก้าวเท้าออกไปอยู่บนอะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่ใช่ของเราแล้วมันเป็นส่วนรวมอันนั้นก็เป็นการเมืองแล้วเป็นเหมือนตัวสะท้อนสังคมในแต่ละยุคอยู่แล้วสะท้อนชีวิตของคนสะท้อนวิธีการใช้ชีวิตมันผ่านออกมาจากศิลปะได้แล้วเราก็สามารถศึกษามันได้จากเรื่องราวประวัติศาสตร์ศิลปะที่ผ่านมามันเป็นเหมือนหนึ่งในเครื่องมือเพื่อเพื่อที่เราอยากจะทำให้สังคมมันดีขึ้นผู้คนก็จะรับรู้มันได้จากงานศิลปะของเราอยู่แล้วครับ
จุดมุ่งหมายของการเปิด เราคิดว่าเราจะเป็นพื้นที่อะที่ให้แบบว่าศิลปินหรือว่านักสร้างสรรค์อะได้เข้ามาใช้พื้นที่ เขามีไอเดียใช่ไหมแต่เขาไม่ได้แบบมีพื้นที่ในการที่เขาจะแสดงออกเงี้ยก็มาใช้พื้นที่ของเราได้
เหมือนเป็นก้าวแรกของศิลปินมันเป็นการริเริ่มให้เขาซะมากกว่าเพื่อที่จะไปต่อยอดในอนาคตของเขาครับผม เหมือนสร้างพลังบวกให้กับเขาครับให้เขาได้มีกำลังใจ ให้ไปสร้างสรรค์ในสิ่งที่ดีๆเพื่อมอบพลังบวกให้คนในสังคมต่อไป
มันเป็นเรื่องของความหลากหลายอะ เออแค่นั้นเอง ถ้าแบบถ้าอย่างในอดีตเราก็มองเห็นศิลปินอะทำงานแบบแนวเดิมๆใช่ปะ เออแต่ถ้าเป็นศิลปินหน้าใหม่เขาก็มีแนวคิดใหม่ที่มันเพิ่มมากขึ้น อย่างตอนเนี้ยเราเห็นแบบเหมือน ทุกๆคนอาจจะให้ความสนใจในในด้านศิลปะมากขึ้นเนาะถ้าแบบอะถ้าเทียบอะเออ Bangkok Design Week เขามีมาหกปีละแล้วถ้าหกปีข้างหน้ามันต้องดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนเพราะว่าเหมือนทุกคนอะได้เห็นแล้วก็อาจจะอยากเข้ามาช่วยเหลือมากขึ้นก็จะทำแบบถ้ามันดีอะต่อเดี๋ยวมันก็จะดีดีๆต่อไปมากขึ้นใช่